สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูเหรียญส่งมาจากกทมใส่เป็นซองมานะคะ เป็นซองกันกระแทกมา เอ๊ะทำไมเขาไม่ใส่กล่องเนาะใส่เป็นซองกันกระแทกมาค่ะ ไม่มีอะไรแล้วในซองนะคะ มาดูเหรียญมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็ได้หลายร้อยบาทแล้วนะ แค่นี้ก็ส่งได้นะคะ ทุกคนค่ะ ส่งมาจากกทมนะคะ แค่นี้ก็ส่งได้นะคะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทใช่ไหมคะ อันนี้คุ้มแล้วค่ะกำไรห้าสิบบาทใช่ไหมค่าส่วนต่างห้าสิบบาท ค่าส่งไม่ถึงนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะคุ้มนะคะ เหรียญลูกเสือห้าบาท รับซื้อสองร้อยนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวป้านาถให้เขาไปสองร้อยห้าสิบค่ะ ให้เพราะน้องเขามีมาแค่นี้เองนะคะสองร้อยห้าสิบก็เป็นสามร้อยสามร้อยสิบบาทแล้วเนาะอันนี้เหรียญอะไรอีกเหรียญครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบห้าเหรียญค่ะเหรียญละยี่สิบบาทสิบห้าเหรียญสิบห้าเหรียญสามสามร้อยสิเนาะใช่เนี่ยค่ะเหรียญมาแค่นี้ค่ะสิบห้าบาทขายได้สามร้อยบาทนะคะทุกคนเออเนาะสิบห้าบาทเองเพราะว่าเพราะว่าทั้งหมดมันเอ่อสิบห้าเหรียญหน้าเหรียญเขาคือเหรียญละหนึ่งบาทนะคะห้าสิบห้าเหรียญก็คือสิบห้าบาทสิบห้าบาทขายได้ตั้งสามร้อยเนี่ยทุกคนเนี่ยค่ะเหรียญครุฑนะคะ ทุกคนดูนะลองไปดูในลิ้นชักดูในเอ่อที่เก็บของเก่าตามบ้านน่ะทุกคนป้านาเชื่อว่ามีสมัยก่อนคุณปู่คุณย่าเขาเก็บเป็นเงินไว้นะสมัยก่อนโบราณเขาเก็บเงินใส่ใส่ตู้ใส่ลิ้นชักตู้ใส่หีบใส่กล่องไว้อะนะลองไปดูเผื่อไม่แน่นะอาจจะเจอทองทองที่คุณปู่คุณย่าเก็บไว้นานๆแล้วอะนะตอนนี้ทองขึ้นด้วยเนาะบาทหนึ่งตั้งกี่หมื่นน่ะโหนะลองไปดูค่ะถ้าเจอนะเพิ่มเพื่อนถามป้านาถได้เลยว่ารับซื้อเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องขายนะคะป้านาถไม่ได้บอกว่าให้เอามาขายป้านาถเพียงแต่จะได้ท่านจะได้รู้ราคาจะได้รู้ว่าของที่ท่านมีอยู่อ่ะอันนี้อันนั้นนั่นน่ะขายได้เท่าไหร่นะคะราคาเท่าไหร่ค่ะเท่านั้นแหละท่านจะได้รู้เนาะว่ามูลค่าของที่ท่านมีอยู่นะคะจะได้เก็บถูกบางทีในกล่องบางกล่องเราไม่ได้สนใจเลยเนาะเราไม่ได้ดูเลยว่าในกล่องมีอะไรแต่พอไปดูอีกทีนะมีของมีค่าแบบล้ำค่าเนาะคุณปู่คุณย่าเก็บไว้อะลองดูค่ะป้านาเชื่อว่ามีเกือบทุกบ้านเหรียญเก่าๆรุ่นนี้นะคะถึงไม่มีเหรียญครุฑก็มีตราแผ่นดินตราแผ่นดินก็จะได้อยู่ส่วนมากจะเป็นตราแผ่นดินแหละตราแผ่นดินจะได้อยู่เหรียญละสี่บาทก็ยังมีราคานะแล้วพอเผลอไปเจอเหรียญที่ เหรียญตราแผ่นดินไปเจอเหรียญที่เอ่ออะไรนะพอพานตรงอะไรนะยอไอยอยักษ์ตรง ตัวชฎาตรงอะไรนั่นน่ะนะน่าก็เรียกไม่ถูกนั่นแหละ ก็จะมีมูลค่าสูง มีจริงนะคะเหรียญที่ป้านาถพูดน่ะเขามีจริงค่ะเหรียญเขามีจริงแต่เขามีน้อย เป็นเหรียญตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า เขามีจริงเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อแพงๆอ่ะเขามีจริงแต่แต่เขามีน้อยนั่นแหละราคาถึงได้แพง ถ้าถ้าเหรียญบาทเก่าบาทใหญ่นะคะก็จะมี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้า เหรียญอะไรอ่ะ ค่ะขายได้หมดเลยค่ะขอให้ได้เจอเหอะเนาะ เหรียญหนึ่งบาทที่ป้านารับซื้อเดี๋ยวป้านาจะไปดูเนี่ยนี้นะหนึ่งบาทนะหนึ่งบาทของ ของเหรียญเอ่อ ปี ที่มีราคารับซื้อยี่สิบบาทแล้วมีอีกนะคะที่รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทขายได้ยี่สิบบาทเนี่ยค่ะอันนี้ก็หนึ่งบาทขายได้ยี่สิบบาทนะคะ เหรียญหน้าเหรียญคือหนึ่งบาทนะคะแต่ขายได้นะคะรับซื้อยี่สิบบาทเนี่ยค่ะหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยเนี่ยสองห้าศูนย์ศูนย์เห็นไหมคะเนี่ยสองห้าศูนย์ศูนย์เหรียญนี้ป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ก็มาอีก เหรียญนี้ค่ะ หนึ่งบาทสอง สองห้าศูนย์สี่เสด็จนิวัฒน์พระนคร เหรียญนี้เขามีความเชื่อว่ามีพุทธคุณ มีผ่านผ่านพิธีอะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดเคยได้ยินมานะคะเนี่ยค่ะสองพัน ห้าร้อยสี่ค่ะตราแผ่นดินเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครนะคะสองพระองค์คู่กันแบบนี้ค่ะนี้ก็รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญยี่สิบบาทมีเหรียญครุฑเหรียญนิวัฒน์พระนครเหรียญ ตราแผ่นดินสองพัน ห้าร้อย แล้วก็จะมีเหรียญอะไรมาอีกเนี่ย อันนี้จะเป็นสามรอบ สามรอบรับซื้อสิบบาทค่ะจริงๆอ่ะสามรอบน่ะจำนวนผลิตแค่สาม สามล้านเนาะ ใช่สามล้านเหรียญนี้ผลิตสี่ล้านกว่าแต่เหรียญนี้เขาได้รับความนิยมเขามีกระแสจึงแพงกว่าค่ะเหรียญนี้นะคะเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครเอ่อจำนวนผลิตสี่ล้านสามเหรียญ สามรอบผลิตสามล้านนะคะแต่ราคาก็อย่างที่พี่ได้บอกอะอยู่ที่ความนิยม แล้วก็จะมีเหรียญ ห้าบาทเรือหงส์ ห้าบาทเรือหงส์เขาก็จะมีสองพศ สองห้าสอง สองห้าสามศูนย์กับสองห้าสามหนึ่งค่ะส่วนสองห้าสามศูนย์ในมือที่เห็นนี่นะคะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทถ้าเป็นสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทอันนี้ไม่ใช่อ๋อนี่องค์พาเหรียญนี้ก็น่าเก็บนะอันนี้ก็มีมาเห็นไหมคะพระองค์พาพระองค์พาตอนช่วงที่มีกระแสเหรียญนี้ขึ้นไปถึงสองร้อยค่ะแต่ช่วงแป๊บเดียวไม่กี่ ไม่กี่เดือน เดือนสองเดือนประมาณนั้นนะคะ ขึ้นไปถึงเหรียญละเกือบเกือบสองร้อยบาทแหละ นะคะ พอกระแสเงียบก็ตกลงมาอยู่ที่เดิมหลักสิบ ยี่สิบถึงห้าสิบ สามรอบ เหรียญละสิบบาท เสด็จนิวัฒน์เหรียญละยี่สิบบาท สองพันห้าร้อย เหรียญละยี่สิบบาท หง เอ่อ ครุฑค่ะ ครุฑ ครุฑเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยค่ะ นะคะ ท่านมีนะคะ ส่งมาถามป้านาได้ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมานะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ เบอร์โทรทีมงานมีโทรได้ค่ะ มีทีมงานรับสาย เมื่อก่อนนะป้านาจะไม่รับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าป้านาไม่รับโทรศัพท์เลย แต่ตอนหลังนี้มีทีมงานค่ะ มีน้องๆมาช่วยนะคะ รับค่ะ โทรมาได้ค่ะ รับ มีคนรับโทรศัพท์นะคะ คุยได้ตลอด ทักทายมาได้ค่ะ เมื่อก่อน เมื่อก่อน เอ่อ ป้านาไม่รับโทรศัพท์ใครเลย เพราะไม่มีเวลาไม่ว่างจริงๆ ตอนหลังนี้ ก็พยายามเนี่ยแหละค่ะ หาเวลา ว่างพูดคุยรับโทรศัพท์ ตัวป้านาเองจริงๆอะไม่ว่างหรอก แต่น้องๆทีมงานเขามาช่วยนะคะ เขา เขารับได้แล้วโทรศัพท์ คุยมาได้เลย ตอนนี้ถ้าล็อตใหญ่ๆรับถึงบ้านค่ะ นะคะ ถ้ามีล็อตใหญ่ๆ ต้องการเทของ ต้องการจะเลิกสะสม ยินดีไปรับถึงบ้าน จ่ายตังเงินสดหน้างานเลยนะคะ ต้องการใช้เงินก้อน ต้องการใช้เงินสดนะคะ ทักมาได้ค่ะ นะคะ เบอร์ เบอร์ติดต่อทีมงานตามนามบัตร ใต้คลิป